อ่านี่เรามาดูการเฝ้าระวังปิงปองเจ็ดสี สีปกติ สีขาวระดับน้ำตาลเท่าไหร่คะ ร้อยแล้วก็ความดันเท่าไหร่คะ อ่าใครเคยวัดความดันตัวเองบ้าง อ่าใครอยู่สีขาวยกมือสิคะ โอ้ยังน้อยเนาะ ตายแล้วผู้สาวผู้ชาย ไปแล้วอ่ะใครอยู่สีกลุ่มสีเขียวอ่อน ร้อยน้ำตาลไปเจาะยัง เอาความดันเท่าไหร่คะร้อยยี่สิบ อ่าเราคอยดูนะคะพอเริ่มจากเขียวอ่อนมาเป็นเขียวเข้มนิดนึงน้ำตาลเพิ่มขึ้นความดันเป็นร้อยสามสิบ เก้า ขยับมานะคะ ถ้าเข้าสู่สีเหลืองอยู่ตรงกลางหน้าเริ่มปากเริ่มไม่สวยแล้วน้ำตาลร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบสี่ความดันร้อยสี่สิบ ร้อยถึงร้อยห้าสิบเก้าตัวล่างนะคะร้อยเก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าและระดับ เอ วัน ซี มากกว่าไอ้น้อยกว่าเจ็ดตรงนี้เริ่มเข้าสู่ต้องกินยาต้องควบคุมแล้ว ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถอยหลังให้มาเป็นสีเขียว เข้มเขียวเขียวอ่อนสีขาวเราจะขยับข้างหน้าถามว่าตอนนี้นักศึกษาอยู่ที่ระดับไหนประเมินตัวเองนะ
สามแล้วก็ว่าวมันหอมยุงทองมันก็ห้องไหววอนจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวี ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน ถ้าคุณเฮามีคงจะได้เจอกัน จากไปตั้งแต่วันตีห้า ตีห้าเดือนกันยายนพศสองสี่เก้าเก้าพศสองสี่เก้าเก้า เจ้าละสิองไลแดงเฮ็ดมาเซอร์คือกระต้องฟัดขาวเจ้าสิองไลแม่สาวบ้านแต่ขี่สักยาสาวบ้านแต่ขี่สักยาน เดือนสาวลงก็ว่าวมันหอมยุงทองมันก็ห้องไหววอนจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน เดือนสามแล้วก็ว่าวมันหอมยุงทองมันก็ห้องไหววอนจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน